ตาดานเอาละครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยนะครับที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับเนม MNJ TV นะครับผมเข้ามาใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีคลิปแกล้งกันอีกแล้วนะครับคือจริงๆแล้วผมเนี่ยก็ห่างหายจากคลิปแกล้งไปนานมากๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลย จิ้งจกร้อง คือว่านะครับวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะทำคลิปแกล้งจารทีมนะครับผมเมื่อก่อนนะครับแกล้งพี่เสือจะต่อยกับจารทีม วันนี้ครับมาแกล้งจารทีมจะต่อยกับพี่เสือ <laughs> ผมว่าคลิปนี้เนี่ยคือเป็นคอนเทนต์ที่คนขอเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าวันนี้ผมแกล้งจารทีมสำเร็จนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับเพราะว่ามันเคยทำคลิปโกงเกมผมวันนี้ผมจะต้องมาเอาคืนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าโกรธผมถ้าใครไม่โกรธผมหรือว่าเห็นด้วยกับการแกล้งครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอเข้าไปวางแผนกับพี่เสือก่อนนะครับผม
Bad thoughts, hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah.
โอเคครับท่านผู้ชม โอเคเจอพี่เสือละตะตัดตัดตาตะตัดตัดมาตะตัดตัดมาตะนา
อะไรเนี่ย
แทแททัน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 ทำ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 ถือกล้องใหม่ก็ต้องรู้อยู่แล้วนะว่ามันไม่ใช่เรื่องดีนะ
อ่ะ เอากีฬาสี เราจะมาทำคลิปอะไรครับ
อ่าผมจะทำคลิปเอ่อแน่นอนครับเราฮะไม่ใช่พี่
แข่งรถ
เราเนี่ยก็ผมเนี่ยได้ถือได้ว่าเป็น pro player แห่งการแกล้งนะแล้วก็ได้อยู่กับท่านราชาแห่งการแกล้งด้วยนะ
โอ้โห ราชาอยู่แล้วครับ
เมื่อสองคนเรามารวมกันแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีคลิปอื่นๆที่จะทำกันแล้วนะพี่นะ
ใช่ครับผม
อืมมันก็ต้องเป็นคลิปแกล้งอยู่แล้วคือวันนี้แผนการที่จะแกล้งกันในวันนี้นะก็คือการจะแกล้งจารทีมนั่นเองนะพี่เสือนะพี่เสือจำได้หรือเปล่าว่าที่ผมเคยแกล้งพี่ไปตอนที่ผมแกล้งต่อยกับจารทีมแล้วก็ให้พี่เสือมาห้ามวันนั้นพี่เสือตกใจมากเลยทำได้ไหม
ครับ อ๋อ
อ่า
เออ
โอเค
อะไรนะคลิปอะไรนะเอาจำได้
ฮะ
<laughs> เออแล้วยังไงต่อ
วันนี้เราจะมารีเมคคอนเทนต์นั้นกันนะผมจะแกล้งต่อยกับพี่แล้วก็แกล้งจารทีมละนะ
ต่อจริงเลยว่าหรือว่าหยอก หยอกหยอก
อ่าหยอกๆละกัน
หยอกหยอก
<laughs> เอ่อคือผมก็ไม่ได้คิดแผนการอะไรมานะพี่นะพี่มีแผนการที่จะแนะนำแม่ว่าเราจะทำอะไรกันดีนะ
อืมแล้วตอนนี้มันทำอะไร stream หรืออะไร
ใช่พี่มัน stream เกมอยู่นะอีกสักพักหนึ่งก็จะลงมาแล้วเพราะเมื่อกี้ผมดูเวลาแล้วตอนนี้มันผ่านมาสองชั่วโมงครึ่งแล้วอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงมันก็จะเสร็จลง stream ก็ลงมากินข้าวนะ
งั้นเราก็แกล้งต่อยกันเลยใช่ไหม
ใช่ก็
เรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไรจะต่อยกันเรื่องอะไรอยู่ๆมาต่อยกันมันต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เราเล่นเกมมัน นี่ไง
เกมที่เราเล่นเนี่ยนะ
ใช่เราแค่แบบว่าทำเป็นว่าพี่แบบมาแย่งผมฟาร์มเก็บเวลอะไรอย่างนี้
เออ
เออแล้วผมก็โกรธพี่ทะเลาะกับพี่แบบจะต่อยกับพี่อะไรอย่างเงี้ยผมปีนเกลียวอะไรอย่างงี้ไงขอโทษนะครับขอโทษนะครับผมจะแกล้งปีนเกลียวพี่เสือแบบให้ทีมมาคิดว่าเออผมแบบปีนเกลียวพี่เสือก็เลยโมโหอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค อ่า อืมอืมเออได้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 
เออต้องขอโทษนะต้องขอโทษนะอย่าโกรธกันนะโอเคป่ะพี่
โอเคโอเค
พี่ก็จะต่อยผมเลยแล้วก็ให้มันมาห้าม
เออ โอเคเฮ้ยมึงอะไรวะเนี่ยโอ้ยัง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 
แล้วถ้ามัน ใจใจหาย <laughs> แล้วถ้าสมมติว่ามันไม่ห้ามอ่ะพี่ ไอ้นี่มันป๊อตป๊อตอยู่ด้วยมันมันวิ่งหนีทำไงอ่ะ
เออ เออชิบหายแล้วเอาไงอะ
คลิปคลิป fail นะพี่
ไม่ไม่กันก็
ก็ต้องก็ต้องลองดูอ่ะโอเคแต่ตอนพี่จะต่อยผมผมจะแกล้งกลัวแล้วก็แบบวิ่งไปแอบหลังมันดีกว่าพี่
ร้องไม่ร้องไม่ดังๆนะเออ โอเคโอเค
เออ
เออ
เอาเป็นว่านะครับทุกคนครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็พี่เสือเนี่ยเร็วๆนี้เขาก็จะมีคลิปแกล้งจารทีมนะครับไม่แกล้งผมไปแล้วเพราะว่าแกล้งผมไม่ได้อยู่แล้ว
ครับผม ทุกคนนะครับ
อะ ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร
โอเคครับผมเดี๋ยวรอจารทีมลงมานะครับแล้วก็เราจะทำแผนการนั้นให้สำเร็จกันนะครับ
โอเค
โอเค พี่พี่ พี่เสือพี่เสือ เดี๋ยวผมขึ้นแอบแอบดูมานะ คือแอบดูมัน โอ้โหทำไมเรื่องชั่วๆพี่ไวอย่างนี้กันฮะ โอเคไป
แบบไม่สงสารคนแบบแหมซื้อนั่งกินเลย แล้วจะหมดซื้อนะ
พี่ลองแกล้งถามมันว่าเออ stream อีกนานไหมพี่หิวข้าว
ว่าตัวละครนี้แบบ
พี่เข้าไปเลยเหรอเออได้ผมแอบขายกันเนาะ
ภาพมันแบบ
มันมี green screen เขียวกันอยู่มันไม่เห็น
หน้าตา แล้วแล้วเป็นยังไง
ทีม
ไม่พี่
เออ stream อีกนานไหมเนี่ยพี่หิวข้าว
ใกล้ครบแล้วพี่จะลงแล้วน่ะว่าจะสุ่มของก่อนลงอ่ะ
โอเคโอเค
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไป
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแกล้งเข้าไปแบบทำเป็นเหมือนโกรธพี่เอาวะโอเคพี่ลองลองล่างโอเคโอเค
เองนะทุกคนเดี๋ยวเรา ทำไงดีวะ ไม่ พี่เสือเหรอ
เพื่อนกูเอง
อ๋อ
มึงทำอะไรอยู่ stream อยู่ปะ
stream อยู่มีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูใส่หน้ากากแป๊บนึง เออมึงจะลงยังอ่ะมึงลงเลยได้ปะกูมีเรื่องจะคุยด้วยปะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ลงลงก่อนได้ปะลง stream ก่อนได้ปะ
อ๋อจะครบแล้วเนี่ยมีอะไรอ่ะมีเรื่องอะไร
เครียดปะ
อะไรเดี๋ยวกูจะลงแล้วเนี่ยเฮ้ยทุกคนเพื่อนผมมีเรื่องจะปรึกษาครับเดี๋ยวผมว่าผมต้องลงก่อนครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันเครียดอะไรอ่ะเดี๋ยวผมลงก่อนนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ทุกคนนะขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับเจอกันใหม่นะ
เซ็งวะ
อ่ะลงแล้วมีอะไร
คือ พี่เสือเขาไอ้นี่ใส่กูอะเขาหงุดหงิดใส่กูอะ
เอาไงเรื่องอะไรอ่ะปกติก็เดียนอ่ะ
ไม่เมื่อกี้เล่นเกมไงแล้วเขาเขาไปแย่งที่เวลกู
อย่างที่วิวเนี่ยนะ
บอกกูก็บอกเขาแหละว่าพี่ผมพี่ขอฟาร์มเลยแล้วเขาก็ขึ้นเสียงใส่กูบอกไม่เอาเฮ้ยแม่งอะไรเงี้ยแบบเหมือนเหมือนจะต่อยกูเลย
โอ้โหมึงบ้าเปล่าแค่เรื่องเกมจะมาต่อยกัน
ไอ้แต่ถ้าเขาต่อย
ถามจริงอะไรขนาดนั้นวะฮะว่าติดก็ติดแล้วนะแต่แบบแย่งที่ฟาร์มมันจะต่อยกันเลยเหรอ
กูแค่พูดเขากูก็ไม่ได้ว่ากูแค่บอกพี่หลบหน่อยเขาขึ้นเสียงใส่ ถ้าเขาต่อยกูมึงช่วยกูปะ
โอ้โหกูนั่นจะห้ามเขาได้กูจะโดนเขาต่อยด้วยเนี่ย
แต่ แต่กูก็กูก็ไม่ไหวแล้วอะถ้าเขาต่อยกูกูก็ต่อยอะ
ไม่ได้หรอกกูไม่ให้ต่อยกันหรอกมึงมาต่อยบ้านกูบ้าหรือเปล่ามันปัญหาอะไรของมึงเนี่ยมึงอำกูเล่นหรือเปล่าเนี่ย
กูว่าเดี๋ยวกูลงไปข้างล่างดีกว่ามึงลง stream แล้วก็ลงไปเป็นเพื่อนกูนะกูเบื่อเบื่อแล้วอะ
เนี่ยกูลงแล้วเนี่ยให้กูลงด้วยวะ
มึงมึงจะลงมาเลยก็ได้แล้วกูเดี๋ยวกูลงไปกินข้าวก่อน
เดี๋ยวกู save คลิปก่อนละกันเดี๋ยวกูทำไป
โอเคโอเค
ประมาณห้านาทีอะ
โอเคโอเค
ใจเย็นแล้วกันมีอะไรค่อยคุยกันนี่แค่แค่แย่งที่ฟาร์มปันบ้าหรือเปล่า
อืมอืม ก็นะครับเมื่อกี้ผมถือกล้องไว้หลัง green screen เข้าใจป่ะทุกคนคือแบบถือไว้ตรงนี้แล้วเอามือเลย green screen ไปมันหันมามองผมมันมองไม่เห็น <laughs> แล้วเมื่อกี้ผมเอากล้องวางไว้ตรงนั้นมันก็มองไม่เห็นครับเพราะว่าเป็นมันเข้าล็อกตู้พอดี <laughs> แล้วก็พอปิดเอาผ้าห่มมาปิดไว้ครั้งหนึ่ง <laughs> พี่มันจะลงละเดี๋ยวจังหวะมันมันลงมาเราก็แกล้งใส่กันเลยพี่ได้ยินเสียงมันเปิดประตูปุ๊บเราก็โวยวายเลยโอเคปะพี่เปิดคอมผมยังไงเฮ้ย โหพี่เกินไปว่า
เอาเอ็งมาแย่งที่พี่ทำไม
พี่ฟาร์มผมอ่ะ
โอ้อะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
แม่งพี่มาหาอะไรวะ
เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรพี่ก็มาก่อนบ้างเกมอ่ะ
เป็นไรกัน เป็นไร
เอาก็ดูเพื่อนเองดิ
โอ้
จะเย็นพี่
พูดดีๆก็ได้มาทำอย่างนี้ได้ทำไมอ่ะ
มันก็ไม่เกี่ยวหรอกตั้งหลายทีแล้วแม่งเวลอยู่เวลอยู่แล้วก็มาแย่ง
แล้วเรามาขึ้นเสียงให้ผมไหมอ่ะผมเป็นน้องพี่ป่ะ
พี่
เอาแล้วมันเกี่ยว อะไรเอาเฮ้ย
แม่ง พูดกูดีๆก็ตัดแรกก็ได้แก่แล้วก็จะขับ
เอาเฮ้ย
มันยังมา
มันหลายทีแล้วป่ะเออดูเพื่อนเองดิ
เฮ้ย ใจเย็นเลยพี่ใจเย็น
โอ้โห
อะไรวะมึงเป็นอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
แม่งพี่ฟังไม่พอมาด่ากูอีก
มึงฟาร์มอะไรขนาดนั้นมันก็มีที่เยอะป่ะ
มันก็หลายทีแล้วพี่ก็มาก่อนป่ะเมื่อกี้ใครมาก่อน
พี่มาก่อนอ่ะแต่ว่าผมผมอ่ะ
ใจเย็น
เฮ้ยอย่างนี้ได้ไงวะพี่
ไม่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 พี่พี่พี่
ดูดูเพื่อนดูดิ
โอ้โห
พี่พี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น โอ้โหอะไรวะ
แม่
มาแค่พี่ฟาร์มป่ะ มึงอะไรขนาดนั้นเนี่ยเฮ้ยกูถามจริงมาบ้านกูแล้วเป็นเงี้ย
แก่แล้วทำตัวเป็นเด็ก
เอาแก่แล้วยังไงเอาดูดิดูนิสัยเพื่อนดิทีม
เด็กทั้งคู่เลยวะ
สมควรไหมล่ะปีนเกลียวอ่ะดูดิมาด่าว่าแก่อีก
มันไม่ใช่เรื่องไอ้แค่แค่เกมโอ้โห
ก็มึงดูดิอย่างที่
มันก็เล่น
อย่างที่กูบอกเขาไปอ่ะว่าว่าว่าไอเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
แม่ง กูไม่ไหวแล้วนะ
มาดิ
ใหญ่ทำไมวะทำไมวะหืม
เป็นอะไรวะมึง มึงอยากใช้ของได้ไหมเนียมไอสัตว์ไม่ไหวแล้วมึงต่อยกันเลยปะไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
มาดิมาดิ
อันเรื่องแค่เนี้ย
โอ้ย
ว่าอะไรใจ
กูว่า
เหมือนมาคุ้นๆเลยฉากแค่
คุณคุณไหมคุณไหมเลย
โคตรเหี้ย กูว่ามันเหมือนมันเดจาวูเลยว่ามันมันมันเหมือนมันไม่ได้ต่อยมันจะผลักกูอย่างเดียวเลย
ไม่ ไอ้เมื่อกี้จริงจังมากเลยนะเว้ย
แล้วกูถ่ายคลิปแกล้งมึง
เออ
ปะโถเอ้ยตะกี้ช็อตฮาฮาโถพี่
แบตหมดเลย
หน้ามันยังเหวอเลยตอน
เอาจริงนะ
เออ
กี้
กูคิดไว้ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่า
ว่า ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่เชื่อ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 ไม่จริงหรอก
เฮ้ยจริงไม่จริงไม่เชื่อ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 
เอาจริงๆ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่ากูโดนแน่ๆ
ไม่
และอีกประมาณสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โดนอะไรโดนโดนอะไร
โดนอะไรโดนอะไร
ลูกหลง
โดนแกล้ง
อ๋อ
อีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แบบ
ก็เมื่อกี้ถ้า
มันต่อยกันเปล่าวะ
ถ้าถ้าแบบว่าแบตกล้องไม่หมดนี่คือจะได้เห็นไอทีมแบบช็อตเหวอตอนเห็นกล้องอ่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็เบื่อมาเบื่อไหมดูดิ
เออ
ไม่อะ
ไอแต่ตัวมันสั่นนะพี่ตอนที่แบบจะจะจะต่อยกันอะมันกลัวอยู่นะ
เออ รู้รู้รู้สึกไง
มันไม่กูกลัวโดนลูกหลงไม่ใช่อะไรวะ
อันนี้ก็กลัวไงก็รู้อยู่แล้วไงโอเคครับผมก็เอาเป็นว่านะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็แกล้งจารทีมกับพี่เสือได้สำเร็จแล้ว
เออ เดี๋ยวฮะแกล้งพี่เสือ
แกล้งจารทีมกับอ่ากับพี่
เออเออร่วมมือ
อ่าร่วมมือผมพูดผิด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 
ร่วมมือ <laughs> ก็มีแต่ราชานะครับระดับ professional
ก็จะหนาวขำ
ไอ้ ปกติมึงต้องร่วมมือกูดิไม่ใช่ร่วมมือเขา
ไอเด็กหัดแกล้ง ไม่เอารอบที่แล้วมึงโกงเกมกูสามหนึ่งแถมยังโกงอัดตัวยิงทนาย
เออ
ต้องเอาคืนนะครับ
โกงอะไรไอ้บอยมันโกงก่อน
เออไม่ต้องบ่นมันต้องตัวเยอะ
ไม่รู้ครับทุกคนครับอืมใช่เขาทำมาเยอะโทษโทษน้องโทษนุ่ง
เออ
โทษน้องข้างนุ่นนะเอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับและอย่าลืมไปติดตามช่องจานทีมด้วยนะครับแล้วก็ติดตามช่องพี่เสือด้วย
ครับผม ครับ
เออไม่ทราบว่าเราจะมีคลิปอะไรเอาคืนผมในอนาคตหรือเปล่า
คลิปกอดดังวะ
แล้วก็อย่าลืมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผม
ดีครับ
พอมาเจอกับเธอ เพิ่งจะมาเข้าใจ คงเป็นเธอที่ใจมันยังรอคอยและมันคงเป็นเกมที่เราไม่อาจปล่อยจอยในวันที่ฉันไม่มีไม่เหลือใครมี